คลิปวิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้ มีเนื้อหาที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ต้องบอกว่าเซียนพระนะครับ รุ่นใหญ่ๆเนี่ยส่วนมากมีความเคารพศรัทธาในสถานที่แล้วก็บุคคลสำคัญณที่แห่งนี้อย่างมากนะครับ และวันนี้เราพาผู้ชมนะครับมาอยู่ที่วัดอาวุธวิกสิตารามนะครับ วัดที่คุณย่าบุญเรือนตรงบุญเติมนะครับ ได้มาสร้างเอาไว้กับเจ้าวาดองค์ก่อนนั่นเองครับ แล้ววันนี้จะมีเรื่องราวอะไรให้ผู้ชมติดตามบ้าง เดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยครับ รู้สึกบังเอิญมากนะทั้งที่เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริงนะครับ
มีเนื้องอกที่รังไข่ครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะสิ่งนี้มากกว่า เดินลงมา ถึงจะถึงทางออกแล้วล่ะ จิตบอกว่าไม่ใช่
ณขณะนั้นอ่ะหลวงพ่อศรีสารโสพลเนี่ยนะท่านใหญ่เนี่ยนะก็บอกกับแม่บุญเรือนว่า
ครับ
ฉันจะมาอยู่วัดอาวุธนะ
อ๋อ
ตอนนั้นเองเป็นเริ่มมีการเข้ามา
ก็เลยมีความเป็นมาเป็นไป
เริ่มแล้วตอนนี้มะม่วงต้นเล็กๆอ่ะจะออกมาเป็นปิ่นได้ไงคุณแม่ก็อธิษฐานให้ดู
ใช่ครับ ปาฏิหาริย์ครับพี่ชัยพัฒน์
ปาฏิหาริย์เนี่ยมีเยอะมากไม่รู้เมื่อคืนเนี่ยไม่รู้ว่ามีใครมาที่บ้านบอกว่าเป็นอะไรไหนขอดูหน่อยสิก็มาจับที่นิ้วโป้งเท้าแล้วก็ดึงหน่อยเดียวเองเขาก็สุขภาพเขาก็พลิกขึ้นมาเดินได้
ปาฏิหาริย์จะเกิดกับคนที่มีความศรัทธา
มีความศรัทธา
ถือว่ารู้สึกบังเอิญมากนะทั้งที่เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริงนะครับ วันนี้เรามาถ่ายทำเกี่ยวกับคุณย่าบุญเรือน แล้วก็เจอคณะศรัทธาที่มาจากหนองคายใช่ไหมครับ
ครับ เดินทางมาจากหนองคายครับ
เดินทางมาจากหนองคายนั่งรถไฟมาด้วย
ครับผม
ไม่ได้เอารถมาแล้วก็เราจะบอกว่าสิ่งนี้คือเป็นการขอบคุณหรือว่าอะไรดีครับพี่เชษฐ์ครับ
ครับ เป็นการถวายครับ ถวายเครื่องสักการะบูชาคุณแม่ครับ
เนื่องในโอกาสอะไรครับ
เพราะว่ามาขอพรท่านก็คือลูกสาวป่วยนะครับ ตรวจพบมีเนื้องอกที่รังไข่ครับ ทีนี้มาขอพรคุณแม่ว่าอย่าให้ลูกหลานได้ผ่า
อ๋อคืออยากให้หายแต่อย่าให้ต้องผ่าเลย
ครับไม่ให้ผ่า คือไม่เอาผ่า ทีนี้ก็ประมาณ1 เดือนนะครับ ไปตรวจที่โรงพยาบาลหนองคายอีกทีหนึ่งไม่เจอ
ทั้งที่ไม่ได้ทำการรักษานะครับ
ก็รักษาอยู่ครับหมายถึงว่าหมอก็ให้ยาตามนั้นแหละ
อ๋อ ให้ยา
แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะสิ่งนี้มากกว่า
คือเราไม่
เพราะว่าส่วนมากคนที่
ได้
คนที่เป็นแบบนี้นี่คือต้องผ่าเท่านั้น
ส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ
ส่วนใหญ่นะครับ
เพราะว่าที่สิ่งที่เจอเนี่ยก็ที่ชัดเจนว่าเป็นสิ่งที่ต้องผ่าอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วหมอก็เตรียมการที่จะผ่าไว้แล้ว
ขนาดประมาณตอนที่ตรวจลงที่โรงพยาบาลตำรวจน่ะขนาด 4.5 เซน
ครับ
อีกประมาณอาทิตย์กว่าไปโรงพยาบาล จุฬาภรณ์ขึ้นเป็น 5 เซนแล้วทีนี้ก็
ครึ่งเซนใน7 วัน
ชวนกับแฟนกับครอบครัวนี่แหละ
ครับผม
เราไปไหว้คุณแม่กันไปขอพรคุณแม่กัน
ครับ
ทีนี้เนี่ยถ้ามาถึงวัดอาวุธเนี่ยนะรู้สึกว่าถ้า 3:30 เราจะได้หมดเวลาขึ้นไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมมาถึงวันนั้นก็คือประมาณ 5 โมงกว่า
5 โมงเย็นแล้วเหรอ
ครับ
ครับ
ก็เลยได้ขึ้นไปเฉย
ทำไมถึงได้ขึ้นครับ
เพราะว่าวันนั้นรู้สึกว่าเป็นการเตรียมงาน
อ๋อ
ครบรอบวันละสังขารคุณแม่ครบรอบ58 ปี
อ๋อทางวัดทางศาลาเนี่ย
ก็เลยมีบุญได้ขึ้นไปครับไปกราบขอพรท่าน
โอ้โห ทีนี้เอามูลเหตุความเป็นมาครับพี่เชษฐ์ทำไมพี่เชษฐ์ถึงคิดว่าจะต้องมาขอพรกับคุณย่าเพราะว่าเราศรัทธาอยู่แล้วหรือว่ายังไงครับ
ก็ ศรัทธาเป็นทุนครับได้ยินแต่ประวัติคุณแม่พอดีมีหลานมาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวที่เขตบางพลัดนี่แหละก็เลยบังเอิญขี่รถผ่านวัดอาวุธ
บังเอิญอีกแล้ว
ก็เลยพูดกับแฟนอิดวัดอาวุธผ่านวัดคุณแม่แล้ว
ครับ
แต่ยังไม่ได้เข้ามานะครับตอนที่มาวันนั้น
คือก่อนหน้านั้นเราก็รู้อยู่แล้วว่าอ้าวคุณย่าบุญเรือนวัดอาวุธ
ครับ
มีความศักดิ์สิทธิ์เรามีใจเป็นทุนอยู่แล้ว
ครับ
ทีนี้พอมีลูกหลานมาอยู่แถวนี้ก็เลยได้มากราบไหว้
ครับได้มีโอกาสเข้ามากราบท่านขึ้นไปกราบก็ด้วยความที่ว่าเราเป็นทำงานเกี่ยวกับงานบายศรีงานบวงสรวง
ครับผม ครับ
เราจะถวายบายศรีเทพพรหมสักคู่หนึ่งสักอย่างละคู่
ครับ
แต่พอเดินลงมา ถึงจะถึงทางออกแล้วล่ะจิตบอกว่าไม่ใช่ท่านคงดลจิตดลใจเราว่าให้มาทำเป็นบวงสรวง
อ๋อคือที่เล่าเนี่ยคือเหตุการณ์วันที่มาขอพร
ให้ท่าน ครับครับ
บอกไว้ว่าจะถวายบายสี
ถวายแค่บายศรีครับแต่ว่าตอนลงมาไม่ใช่
แต่ตอนลงมา ก็เลยเป็นอย่างที่เห็นใช่ไหมครับอย่างนี้เราถือว่า
คงอยากได้แบบนี้ ครับ ก็ตามที่เรามีเนาะเพราะว่ามาเดินทางก็ลำบากเพราะว่าไม่ได้เอารถมาเองเลย
ครับ แล้วอย่างนี้เราถือว่าเป็นการบอกเทวดาฟ้าดิน
ใช่ครับบอกกล่าวเทวดาเชิญมาหมดมาเป็นสักขีพยาน
ครับผม
ครับ
วันนี้อยากให้คุยกับพี่ที่หายป่วยนะแต่ว่าไม่พร้อมนะครับ
ครับ
ก็คุยกับคุณพ่อไปก่อน
ครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณพี่เชษฐ์มากเลยครับนะ
ครับครับยินดีครับ
ครับผม และอยากให้ผู้ชมดูนะครับว่าการบวงสรวงบอกกล่าวเทพพยดาทั้งหลายเทวดาฟ้าดินทั้งหลายเขาไม่ใช้ของคาวหรือแม้แต่เหล้านะครับผมเห็นคนที่เข้าใจผิดเนี่ยบางทีอยากบูชาเทพบูชาเทวดาฟ้าดินเนี่ยแต่ว่าเอาของคาวหัวหมูเป็ดไก่มาไหว้เนี่ยบางทีสิ่งที่มารับเนี่ยกลายเป็นสิ่งอื่นๆไม่ใช่สิ่งที่เราตั้งใจไว้นะครับ และตอนนี้ผมนั่งอยู่กับพี่ชัยพัฒน์นะครับเป็นทั้ง มัคคทายกแล้วก็ประชาสัมพันธ์ของวัดอาวุธวิกสิตารามแห่งนี้นะครับสวัสดีพี่ชัยพัฒน์ครับผม
ครับสวัสดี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 ครับ
พี่ชัยพัฒน์ครับ
ครับผม
คุณย่าบุญเรือนกับวัดอาวุธเนี่ยมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันอย่างไรครับ
ครับ ที่จริงนะคุณเรื่องคุณแม่บุญเรือนตุบุญเติมเนี่ยนะครับขอย้อนไปสักนิดนึงนะครับคุณแม่บุญเรือนตุบุญเติมเนี่ยนะครับท่านเกิดที่คลองสามวา
ครับผม ครับ
นะครับแถวมินบุรีเวลา 11:20 น.ปีมะเมียต้องปีมะเมียนะครับ
ครับผม
ในช่วงนั้นคุณแม่บุญเรือนเนี่ยท่านก็ได้ศึกษามาเรียบร้อยแล้วเรื่องเกี่ยวกับพวกธรรมะบ้างแล้วอะไรบ้างแต่พอช่วงอายุ15เนี่ยท่านเป็นสาวแล้วท่านก็ไปเรียนกับปู่ท่านปู่ท่านก็จะเรียนเรื่องตำรับตำราเรื่องการนวดท่านก็เรียนจากปู่ท่านจนแตกฉานนะครับในขณะเดียวกันท่านก็ไปเรียนกับปู่พิงด้วยนะครับซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ท่านในเรื่องของการเรียนกรรมฐานนะครับก็โยงมาที่วัดสัมพันธวงศ์นะครับเนื่องจากว่าคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมเนี่ยเมื่ออายุประมาณ15ปีเนี่ยท่านก็เริ่มมาศึกษาเกี่ยวกับธรรมะบ้างแล้ว
ครับ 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 อืม ครับผม
นะครับแล้วก็มาอยู่วัดสัมพันธวงศ์ในช่วงนั้นนะครับแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมเนี่ยนะตอนนั้นก็อายุได้เกือบ30กว่านะประมาณ
ครับผม
32อ่ะท่านก็ปฏิบัติธรรมที่วัดสัมพันธวงศ์ซึ่งเรียนกับเจ้าอาวาสในยุคของคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมได้ไปปฏิบัติธรรมที่นั่นนะครับแล้วจนท่านสำริดจตุคามสี่ จตุญาณสี่นะครับแล้วก็อภิญญาหกณเวลานั้น
อ๋อหมายความว่าชีวิตของคุณย่าบุญเรือนหรือคุณแม่บุญเรือนเนี่ยเดิมทีอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับวัดอาวุธแห่งนี้
ครับ อย่างตอนนั้นอย่าง
แต่ว่าไปเรียนหรือว่าไปกรรมฐานไปอะไรต่างๆเนี่ยกับวัดสัมพันธวงศ์ใช่ไหมครับอ้าวแล้วมันเชื่อมโยงยังไงครับพี่ชัยพัฒน์
อยู่ วัดสัมพันธวงศ์ก่อน ก็การเชื่อมโยงเนี่ยตอนนั้นน่ะคุณแม่เนี่ยได้สำเร็จอภิญญา6แล้วก็พระสิทธิสารโสพลหรือหลวงพ่อใหญ่เนี่ยท่านก็เป็นศิษย์อยู่ที่วัดสัมพันธวงศ์ด้วยณขณะนั้นนะครับ
ครับผม
แล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ยเจ้าอาวาสองค์ที่4ค่ะนะครับทางท่านเจ้าอาวาสที่วัดสัมพันธวงศ์ณขณะนั้นก็
ครับ
ให้พระสิทธิสารโสพลเนี่ยมาอยู่ที่วัดอาวุธวิกฤตศิตารามตอนนั้น
อ๋อมารักษาการ
มารักษาการก่อนนะครับแล้วก็ณขณะนั้นหลวงพ่อศรีสารโสพลเนี่ยนะท่านใหญ่เนี่ยนะก็บอกกับแม่บุญเรือนว่า
ครับ
ฉันจะมาอยู่วัดอาวุธนะ
อ๋อ
ตอนนั้นเองเป็นเริ่มมีการเข้ามา
ก็เลยมีความเป็นมาเป็นไป
เริ่มแล้วตอนนี้และแม่บุญเรือนก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะไปช่วยตอนนั้นวัดอาวุธวิกฤตศิตารามเนี่ยก็ยังเป็นท้องร่องท้องสวนยังไม่มีอะไรเจริญเลยณตอนนั้น
ครับ ก็คือได้แต่ชื่อความเป็นวัดแต่ว่ายังไม่มีศาสนสถานอะไรที่เราเห็นอย่างทุกวันนี้
ครับผม ครับอย่างตอนนั้นก็ยังมีแค่วัดเก่าๆนะครับแล้วก็มาบูรณาการใหม่ในสมัยที่หลวงพ่อใหญ่เนี่ยหลวงพ่อสิทธิสารโสพลปี 2483 ท่านก็มาอยู่แล้วก็มาเริ่มสร้างพระอุโบสถเมื่อปี 2500
เหมือนกับอาจารย์ท่านมา แล้วท่านก็ติดตามมาด้วย
ครับติดตามพ่อใหญ่มาแล้วก็ตามที่เคยให้ไว้ว่าจะมาช่วยก็มาช่วยเมื่อปี
ครับผม
2504 ตอนนั้นนำกฐินคณะของสามัคคีวิสุทธิ์มาช่วย
จะมาช่วยหมายความว่ามาช่วยสร้างวัด
สร้างวัดเพราะตอนนั้นเนี่ยท่านก็ไปมานะเพราะตอนนั้นยังเป็นท้องร่องเป็นท้องสวนท่านก็มาช่วยบูรณาการมาช่วยหลวงพ่อใหญ่นี่แน่นะครับมาช่วยกัน
แต่ผมเห็น มันมีช่วงที่เราสงสัยว่าพุทโธน้อยเนี่ยเกิด249กว่า
2494
แต่ท่านมาอยู่เนี่ยหลังจากนั้นหมายความว่าท่านมาทำพุทโธน้อยก่อนหน้านั้นอีก
ฮะ 2494เนี่ยนะฮะตอนนั้นอ่ะมาแล้วก็มาทำปีพุทโธเนี่ยปี2494นะครับตอนนั้นมาแล้วแต่ว่าหลวงพ่อใหญ่เริ่มมานะฮะแล้วก็มาทำพุทโธตอนนั้นก็คุณแม่บุญเรือนท่านสำเร็จท่านก็อธิษฐานจิตจากต้นมะม่วงไงนะต้นเล็กๆเนี่ยให้เป็นช่อเป็นปิ่นเป็นปิ่นมะม่วงเลยเป็นปิ่นเลยนะเป็นปิ่นซึ่งมะม่วงต้นเล็กๆอ่ะจะออกมาเป็นปิ่นได้ไงคุณแม่ก็อธิษฐานให้ดูนะครับแล้วก็ตอนหลังก็นำปิ่นตัวนั้นอ่ะมาอธิษฐานจิตเป็นผงพุทโธณปัจจุบันเนี่ย
ครับผม อื ม ครับ อืม ครับ ใช่ครับ ครับ อ้าวเหรอ
ที่ดังๆกันมาเนี่ยครับ
มาจากปิ่นมะม่วง
ครับท่านอธิษฐานจิต
ที่เกิดจากต้นเล็กๆที่ท่านอธิษฐานจิตให้เกิดขึ้น
ครับ
แล้วก็นำปิ่นนั้นน่ะมาทำเป็นมวลสาร
ครับนำมาเป็นมวลสารมาบดมาเป็นมวลสารเป็นพุทโธอีกทีหนึ่ง
ต้องบอกว่ามวลสารตั้งต้นใช่ไหมครับ
ครับมวลสารตั้งต้น
และหลังจากนั้นก็ยังมีการนำสิ่งอื่นๆมาใส่อีกใช่ไหมครับ
ก็มีในเรื่องของการที่ทำเนี่ยนะในตอนนั้นเนี่ยก็มีเรื่องของพุทโธเนี่ยปี2494เนี่ยจะเป็นเนื้อดินนะครับแล้วก็มีหลายแบบนะครับซึ่งอาจจะต้องขึ้นในอินเสิร์ตดูว่ามันมีรูปแบบอย่างไรบ้าง
ครับ อาจจะเป็นใบลาน
ใบลานเนื้อใบลานเนื้อดินเผานะ
อ่า ใบลานนี่ใช่ตำราใบลาน
ครับเนื้อจะดำสวยมากเลยซึ่งราคานั้นก็พอสมควรนะปัจจุบัน
<laughs>
<laughs> ปัจจุบันนี้พอสมควรเลย
และ พี่ชายทัศน์เองห้อยคุณย่าอยู่ไหมครับ
อ๋อคุณย่าแล้วผมปกติก็มีพุทโธเหมือนกันนะแต่
อ๋อ
ตอนนี้จะมีเป็นผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวขออนุญาตเนาะ
ได้ครับ
นะครับผมจะมีเป็น ปี2499 เป็นพระสมเด็จก็คล้องคุณแม่อยู่เหมือนกันเพราะว่าเราก็ต้องคล้องไว้เพราะว่า
ครับผม อ๋อ ครับผม เราคือผู้ศรัทธานะ
ครับผมเราศรัทธาแม่
เอ้ยแต่ผมเห็นอันนี้ไม่ใช่พุทโธน้อยเหรอครับใช่
อ๋ออันนี้ <laughs> มีที่มาที่ไปเหมือนกันนะครับผมแต่อันเนี้ยเป็นพระสมเด็จนะครับไม่ว่าจะเป็นนาคปกก็ดีหรือจะเป็นสมเด็จหลังเรียบนี่สมเด็จหลังเรียบของคุณแม่อันนี้ 2494 ทันอันนี้ทันแน่นอน
<laughs> ครับผม ครับผม อืม ครับ อันนี้ก็ทันเหมือนกัน อ๋ออันนี้พร้อมกันถ้า 2494
ครับผม ครับมีสมเด็จที่จะเป็น2499 94จะเป็นพุทโธ
อืม
นะครับอันนี้เป็น 2499
หมายความว่าถ้าเรามีความศรัทธาแล้วจะเป็นอะไรที่ท่านทำเราก็ได้หมดเลย
ได้หมดครับขอให้เรา
ไม่จำเป็นต้องยอดนิยมเลย
ใช่ขอให้เราศรัทธาเพราะว่าคุณแม่บอกว่าเป็นผงอธิษฐานแค่นิดหน่อย
ครับ
นิดเดียวก็ถือว่าสำเร็จ
คือมีส่วนผสมนิดนึง
มีส่วนผสมอย่างปีณปัจจุบันนี้นะครับเราก็ยังมีพระพุทโธปี11เขาเรียกว่าปี11 เป็นส่วนผสมของพระพุทโธปี2494
ครับ นำมาพลี
นำมาทำใหม่หลวงพ่อใหญ่เนี่ยมาทำใหม่นะครับเป็นปี2511หรือ11เนี่ยความศักดิ์สิทธิ์อะไรเทียบเท่าเหมือนกันนะครับเทียบเท่าเหมือนกัน
ครับ อืม
นะครับ
ทีนี้เรามาโยงเรื่องศาลาแห่งนี้ครับ
ศาลาแห่งนี้
ศาลาแห่งนี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ศาลาแห่งนี้นะครับก็สืบเนื่องจากว่าการสร้างพระอุโบสถที่หลวงพ่อใหญ่สิทธิสารโสพลเนี่ยท่านมาสร้างพระอุโบสถซึ่งไปเอาแบบมาจากวัดสัมพันธวงศ์ซึ่งท่านเคยอยู่วัดสัมพันธวงศ์อยู่แล้วนะครับท่านก็ไปเอาแบบตรงนั้นมาแล้วก็มีการประยุกต์ตรงนั้นขึ้นมานะครับก็ได้พระอุโบสถหลังนี้แล้วก็พระอุโบสถหลังนี้นะครับคุณแม่บุญเรือนตบุญเติมท่านอธิษฐานจิตไว้ด้วยท่านสร้างไว้ด้วยไม่ว่าจะเป็นช่อฟ้าใบละกาอะไรก็แล้วแต่นะครับพระอุโบสถหลังนี้เป็นพระอุโบสถศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าข้างในนั้นมีพระพุทธรูปที่แม่สร้างไว้เป็นพระพุทธรูปจำลองโอ้ศักดิ์สิทธิ์นักแลนะครับถ้า
อืม ครับผม ว่า ครับ พระพุทธชินราช
ท่านใดที่จะมากราบแม่นะครับก็เข้าไปกราบในพระอุโบสถก่อนเพราะว่ามีพระพุทธราชจำลองอยู่
เหมือนกราบพระประธานก่อน
กราบพระประธานเสร็จแล้วก็เดินเข้ามาด้านหลังนิดเดียวเองไม่ไกลจากพระอุโบสถมากราบที่ศาลาคุณแม่และศาลาอันเนี้ยเนื่องจากว่าสมัยก่อนเนี่ยก็คุณแม่ก็ปฏิบัติธรรมที่นี่แล้วก็มีอะไรก็เล่าสู่กันฟังให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ฟังถึงเรื่องธรรมะวิธีการปฏิบัติธรรมทำอย่างไรมีประสบการณ์ต่างๆในเรื่องของธรรมะท่านก็จะมาอธิบายให้พวกลูกศิษย์ลูกหาอุบาสกอุบาสิกาได้รับรู้กันเพราะว่าที่นี่เป็นศูนย์รวมแม่สร้างไว้ในยุคนั้นเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจเพื่อให้ลูกๆหลานๆได้มากราบไหว้ที่นี่กันแต่ตอนนั้นเนี่ยที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวัชรสุธีเจ้าอาวาสวัดอาวุธวิกสิตารามเนี่ยเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนก่อนที่จะมาสร้างตรงนี้เขาใช้การอธิษฐานโดยการโยนไข่เพราะฉะนั้นก็โยนไปทั่วเลยมาแตกตรงนี้เขาก็เลยทำศาลาตรงนี้เลยนะครับ
ครับผม ครับ ครับ อ๋อ ครับ อ๋อเหรอเหมือนกับเสี่ยงทาย
เสี่ยงทายคล้ายๆเสี่ยงทาย
ว่าศาลาเนี่ยควรจะอยู่ตรงไหน
ครับผมถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยเราจะอยู่ว่าพระอุโบสถนะฮะอยู่ตรงนี้แล้วส่วนศาลาแม่ก็จะอยู่ท้ายๆหน่อยหนึ่ง
ครับผม เยื้อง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 
เยื้อง
อ๋อหมายความว่าให้คนเนี่ยไปทางนั้นก่อน
ๆครับผม
แล้วก็เดินต่อมาทางนี้แต่พอดีช่วงหลังเนี่ยมีที่จอดรถตรงนี้
แล้วก็เดินต่อมาเพราะว่า ครับผม
คนเห็นตรงนี้ก็
ก็เลยเข้ามากราบก่อน
จะมาหาแต่คุณแม่อย่างเดียวเลย
จ้าแต่ถ้าเกิดอย่างไรก็แล้วแต่แนะนำนะครับแนะนำว่า
อ่า
เราควรที่จะมากราบไหว้วัดอาวุธเนี่ยนะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มีแม่เนี่ยเป็นหลักอยู่แล้วนะครับแล้วก็ยังมีพระอุโบสถซึ่งเป็นงานแม่ได้สร้างไว้เราควรที่จะเข้าไปชมนะครับแล้วก็พระอุโบสถหลังนี้นะครับยังมีพระพุทธราชจำลอง
ครับ อืมอืม ครับ
แล้วก็หลวงพ่อสำริดนะครับแล้วก็มีรูปของท่านใหญ่หรือพ่อสิทธิสารโสพลอยู่นั้นด้วย
ครับผม
เราจะได้มากราบเพื่อเป็นมงคลชีวิต
ก็คือครูบาอาจารย์ของคุณแม่นั่นเองใช่ไหมครับทีนี้ทุกคนจะถึงบางอ้อแล้วว่าโอเคความเป็นมาทั้งศาลาทั้งคุณย่า
ใช่ คุณแม่ นะครับ ครับ
เกี่ยวพันกับวัดอาวุธยังไงทีนี้เรื่องปาฏิหาริย์ครับพี่ชัยพัฒน์
ครับ ปาฏิหาริย์เนี่ยมีเยอะมากเลยนะมีเยอะมากเลยเล่าไม่จบ
ผมเชื่อเลยว่า พี่ชัยพัฒน์อยู่ในจุดเนี้ยจะต้องรับรู้รับทราบเรื่องต่างๆที่เขามาเล่าสู่กันฟังมากมายแน่นอน
<laughs> ครับ เอาอย่างนั้นเอาเรื่องแบบสดๆเลยดีกว่านะ
สดๆเลยครับ
มีน้องคนหนึ่งท่านอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็มากราบไหว้คุณย่านี่นะมาขอพรเนื่องจากว่าคุณแม่ท่านป่วยเดินไม่ได้ก็ไม่รู้หนทางไหนที่จะไปช่วยให้คุณแม่นั้นมีความสุขได้
อืม ครับ
นึกถึงคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมขึ้นมาชมจากรายการทาง YouTube นี่เนี่ยวันนั้นขออนุญาตนะครับชมจากบอยท่าประจันทร์
อ่าฮะ อืม
นะครับแล้วก็เกิดนิมิตได้นึกได้ว่าเดี๋ยวต้องมากราบคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมที่วัดอาวุธสักหน่อยหนึ่ง
เพราะอาจารย์บอยจะพูดถึงคุณย่าบ่อยอยู่แล้ว
ก็เลยเกิดความศรัทธาก่อนแล้วก็มากราบไหว้พอกราบไหว้ในขณะนั้นนะวันอีกวันหนึ่งคุณแม่ก็โทรมาบอกว่าไม่รู้เมื่อคืนเนี่ยไม่รู้ว่ามีใครมาที่บ้านบอกว่าเป็นอะไรไหนขอดูหน่อยสิก็มาจับที่นิ้วโป้งเท้าแล้วก็ดึงหน่อยเดียวเอง
ครับ อืม
เขาก็สุขภาพเขาก็พลิกขึ้นมาเดินได้แล้วก็ทานข้าวได้แล้วก็เดินได้เมื่อ2-3 วันนี้ก็มากราบพรด้วยตัวเอง
คือ ดึงนิ้วโป้งเท้าในฝัน
ครับ ในฝัน
แต่ตื่นมากลับเดินได้
ตื่นมากลับเดินได้แล้วอีกรายหนึ่งเดี๋ยวนิดนึง
ครับผม
เมื่อวานเนี้ยนะครับมีน้องมาขอบพระคุณพี่มากเลยบอกว่าได้เจอพี่ชัยพัฒน์แล้วแนะนำวิธีการมาไหว้แม่ก็เลยว่าวันนั้นน่ะรถเขาไปคว่ำแล้วศอกเนี่ยนะแถวเนี้ยร้าวไปหมดเลย
ครับผม ครับ
เอ็กซเรย์ไปแล้วว่ามีผลว่าร้าวจะต้องไปเข้าเฝือกนะ
ก็คือกระดูกร้าวกระดูกแตกอะว่าง่าย
ใช่ใช่ก็เลยตัดสินใจมีความศรัทธาอย่างแรงกล้ามาที่วัดมากราบย่าบุญเรือนตรงบุญเติม
ๆครับ
นะครับพอหลังจากที่กราบไปแล้วเขาก็ไปเช็คต้องไปที่โรงพยาบาลไปเช็คเกิดปาฏิหาริย์ครับกระดูกที่ว่าร้าวน่ะหารอยไม่เจอ
ครับ อ๋อเหรอแล้วช่วงเวลามันนานผ่านมานานเท่าไหร่เองครับ
นะเป็นเนื้อ ก็ไม่นานเท่าไหร่ครับประมาณสัก 3-4 วันเองที่เขามาเล่าให้ฟังนะเราก็บอกโอ้ยอย่างนั้นอนุโมทนาสาธุด้วยเพราะว่ามันกลืน
อ๋อเหรอ กระดูกคนเรามันคงไม่ผสานกันภายใน 3-4 วัน
ใช่ใช่พอแล้วปุ๊บกลืนเข้าไปเลยเขาบอกว่าจะเป็นด้วยบารมีของคุณแม่เนื่องจากว่าเขาศรัทธาแม่อย่างแรงกล้าแล้วก็ว่าจะไปโรงพยาบาลก็ไม่รู้จะไปยังไงก็เลยใช้วิธีการมากราบไหว้คุณย่า
แต่ต้องบอกผู้ชมก่อนว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ครับผม ครับ
ทั้งหมดนี้นะครับ
ครับผม
ถ้าเราไม่มีความเชื่อซะแล้วสิ่งเหล่านี้มันไม่มีทาง
ใช่
ปาฏิหาริย์จะเกิดกับคนที่มีความศรัทธา
มีความศรัทธาเพราะว่าความศรัทธานี่เป็นแรงบวกเป็นการบวกคิดดีทำดี
ครับ เหมือนชักนำจิตใจเรา
ใช่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเรามีพลังมากขึ้นในการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามีความศรัทธาแล้วความศรัทธาย่อมเกิดผลกับเราเองอย่างสำเร็จแน่นอน
ครับ และเรื่องของการแนะนำว่าอาจจะไปที่ไหนดีอะไรยังไงก็
ครับ
แนะนำพระอุโบสถ
ครับผม
เป็นหลักต่อมาที่คุณย่าคุณย่าเนี่ยสำคัญอยู่แล้วแต่ว่า
ครับผมจุดแรกเลยอยากให้ไปที่พระอุโบสถเพื่อที่จะไปกราบพระประธาน
อยากให้ไปที่พระอุโบสถก่อน เพราะเป็นผลงาน masterpiece ของคุณย่า
น่าแน่นอนเพราะว่าหลายท่านก็มาที่วัดอาวุธก็ยังไม่ได้รู้ประวัติในการที่จะเข้าไปกราบพระอุโบสถนะครับอย่างน้อยก็ฝากรายการของน้องเต้ยไว้ด้วยนะครับแล้วก็วัดอาวุธเนี่ยมาง่ายมาทางรถสายจรัญ72ก็แล้วกันนะครับแล้วก็วัดอาวุธก็มีเนื้อที่
ใช่ครับ ครับผม ได้ครับ ครับผม
28 ไร่ 3 งาน
ครับผม
เป็นพระรามหลวงชั้นตรีนะครับชนิดสามัญนะครับอย่างไรก็ท่านที่รับชมรายการของน้องเต้ยอยู่ณขณะนี้ถ้ามีสุขภาพร่างกายหรือคิดอะไรไม่ออกมาที่บ้านนี้เถอะนะครับถ้าบุญสัมพันธ์กับคุณย่าคิดว่าท่านคงจะได้โชคดีกลับไป
ครับ ผมว่าจะถามให้ผู้ชมพอดีว่าส่วนใหญ่แล้วจะต้องเป็นเรื่องอะไร
ครับ ส่วนใหญ่นะครับที่เขามาขอพรคุณย่ากันเนี่ยมีอยู่
บูชาคุณย่า ครับ
3-4 เรื่องใหญ่ๆส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของปัญหาสุขภาพอันดับแรกเลยปัญหาสุขภาพเนื่องจากว่าสุขภาพเจ็บๆอดๆแอดๆบางทีไปโรงพยาบาลต่างๆไม่รู้สาเหตุก็นึกถึงเนื่องจากว่าดูรายการต่างๆโดยเฉพาะรายการของลุงยอดนะครับแฟนคลับก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับก็เข้ามากราบที่นี่ด้วยความอย่างที่ว่าเนี่ยต้องมีความศรัทธาก่อนมากราบขอพรส่วนใหญ่จะสำลิดผลกันนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ เรื่องสุขภาพอันดับหนึ่ง
เรื่องสุขภาพแล้วก็ปัญหาเรื่องโชคลาภ
โชคลาภ
คนที่ทำธุรกิจอะไรที่รู้สึกจะฝืดๆเคืองๆอะไรต่ออะไรไม่หมุนทำให้มันเรียกว่าไม่คล่องก็มากราบคุณย่ามาขอพร
ไม่คล่อง โชคลาภไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือไม่มีโชคลาภ
ไม่มีโชคลาภเพราะงั้นมาหาแม่เนี่ยถือว่าเรามีโชคลาภแล้วอันดับต้นๆเลยเพราะว่าอะไรวะบุญสัมพันธ์มันเกิดพอมาได้มากราบคุณย่าบุญเรือนตัวบุญเติมกลับไปอย่างน้อยก็ด้านกำลังใจได้เกิดแน่ๆกำลังใจดีปัญญาดีก็กลับไปต่อยอดบุญสัมพันธ์กับคุณแม่ธุรกิจก็จะเจริญรุ่งเรืองกันไป
เหมือนจิตใจผ่องใส
ถูกต้อง
ทำอะไรก็สำเร็จ
สำเร็จเพราะว่าจิตใจแข็งขึ้นมาแล้วนะครับจากที่เราคิดคอเหี่ยวไม่มีปัญญาพอมากราบไหว้คุณย่าปัญญาเกิดเงินก็มา
มันสัมพันธ์เป็นวิทยาศาสตร์นะไม่ใช่ว่าจะโยงแต่ไสยศาสตร์อย่างเดียว
ครับผม ต้องคิดแล้วก็ต้องให้รู้จริงว่าเป็นยังไงแล้วก็บางท่านนอกจากเรื่องสุขภาพเรื่องความร่ำรวย
ครับผม
บางท่านก็มาขอธรรมะจากแม่เพราะว่าแม่ท่านสำเร็จฌาน 4 อภิญญา 6 บางคนก็ขอให้ได้ปฏิบัติเหมือนแม่อย่างน้อยก็แล้วกันรักษาศีลให้สะอาดอย่างแม่เนี่ยครับแม่เขารักษาศีล 8แม่เป็นอุบาสิกาเราก็อยากจะบอกว่าทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะทำความดีได้เพียงแต่ว่าเราจะเริ่มอะไรมากราบไหว้แม่แล้วเราก็เริ่มนับตั้งแต่วันนี้เลยวันนี้ท่านที่ชมรายการอยู่เขาอาจจะปฏิบัติอยู่ที่บ้านก็ได้โดยเฉพาะคาถาของแม่
ครับ ทีนี้ นี่แหละเพราะว่าเมื่อกี้ผมจับใจความได้นิดนึง
ครับ
เรื่องคนที่กระดูกร้าวว่าพี่ชัยพัฒน์เนี่ยแนะนำการบูชาคุณย่าที่ถูกต้อง
ครับผม
เพราะฉะนั้นเราจะให้พี่ชัยพัฒน์แนะนำผู้ชมด้วยว่าการบูชาที่ถูกต้องต้องทำยังไง
อ๋อ ครับผมอย่างน้อยเลยนะครับท่านมาเนี่ยนะครับศรัทธาเป็นตัวแรกเลยแล้วก็มาที่วัดอาวุธอย่างที่ผมแนะนำเนี่ยว่าเราควรที่จะต้องไปกราบพระประธานซึ่งคุณแม่ได้สร้างไว้หลังจากนั้นเรานำจิตใจที่พร้อมมาโน้มจิตกราบไหว้คุณแม่กราบไหว้คุณแม่โดยขึ้นมาที่อาคารของคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมทางด้านนี้นะครับเพราะว่า
ครับผม
ทางคณะกรรมการเขาพร้อมที่จะต้อนรับทุกท่านที่มาบ้านคุณแม่หลังนี้ไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการก็ดีหรือเป็นเจ้าหน้าที่ที่นี่ก็ดีจะอำนวยความสะดวกให้ทุกอย่างเข้าไปกราบแม่จะขึ้นไปมือเปล่าก็ได้แค่เอา10 นิ้วมาพนมกราบไหว้แม่ทางด้านหลังหลังจากที่เรากราบไหว้เสร็จแนะนำนิดหนึ่งองค์กลางองค์เดิมปัจจุบันด้านบนตะกี้นี้น้องเต้ไปไหว้ไปแล้วยัง
ไหว้แล้วครับ
นะฮะองค์กลางเราเดินวนมาทางซ้ายตามเข็มนาฬิกาแล้วก็ไปกราบไหว้คุณแม่ด้านหลังซึ่งมีเท้าคุณแม่ยื่นอยู่เราก็โน้มจิตเข้าไปกราบแล้วเราอยากจะอธิษฐานอยากจะว่าอย่างไรก็ตรงนั้นได้เลยแล้วพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็เดินมาทางขวานิดหนึ่งเพื่อที่จะมาที่เดิมนะครับวิธีการปฏิบัติก็ง่ายๆไม่ยุ่งยากนะครับ
ครับ แล้วบทสวดพระศิวลี
บทสวดโออันนี้เป็นคาถาที่แม่นั่งสมาธิตามที่แจ้งไว้เลยวันที่ 6 ธันวาคม
ครับ
พ.ศ. 2500 แม่นั่งกรรมฐานอยู่นะครับไปได้คาถานี้จากพระสกกเทวราชหรือพระอินทร์ให้คาถาณชาลิติไว้ใครท่องยิ่งท่องยิ่งได้นะครับต้องท่องเพราะการท่องนั้นเป็นการใช้สมาธิอย่างหนึ่งเพราะถ้าเกิดเราไม่มีสมาธิเราก็จะลืมจำบทณชาลิติไม่ได้อย่างน้อยเราค่อยๆท่องจำทีละบรรทัดเดียวได้เองพอได้ปุ๊บมันจะเกิดเป็นพลังจิตอย่างหนึ่งที่คุณแม่
ครับ ก็คือการเพ่งสมาธิ
ถูกต้อง
อย่างหนึ่ง
คุณแม่ให้คาถาไว้เป็นคาถาณชาลิติขิมพลีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏามามาพลาพลังมาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาพหูชนาพระวันตุเมแค่นี้ครับผมค่อยๆจำค่อยๆได้มาหาแม่มาเติมณที่นี่กัน
แต่ถ้าคล่องแล้วให้ทั้งหมดภายในหนึ่งลมหายใจ
นะครับ <laughs> ยิ่งดีเพราะว่าอะไรวะเราจะได้เกิดสมาธิจิตที่ดีเพราะว่าคุณแม่ให้เราก็ต้องมากราบไหว้แม่เสร็จเราก็ต้องท่องคาถานี้ด้วยนะครับเป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์ครับผม
<laughs> ครับ อันนี้ถือว่าครบถ้วนนะครับ สุดท้ายผมอยากให้พี่ชัยพัฒน์ฝากเป็นวัตถุมงคลก็ได้ที่ผู้ศรัทธาเนี่ยสามารถบูชาได้ในปัจจุบันครับพี่ชัยพัฒน์
ครับยังได้อยู่นะครับสำหรับปี 2499 หรือ 2494 ก็ดีนะครับที่ศาลาคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็ปี
ครับ
11 หรือจะเป็นวัตถุมงคลของแม่ไม่ว่าจะเป็นศิลาน้ำข้าวตอกพระเบญจต่างๆของคุณแม่นะครับหรือจะเป็น 2499 สมเด็จก็ยังพอมีแต่ถ้าเกิดท่านใดต้องการรูปคุณแม่เป็นรูปโปสเตอร์สวยนะครับเป็นเขาเรียกว่าการเขียนครั้งแรกที่เป็นภาพสีซึ่งทางวัดอาวุธลิขสิทธิารามของเราเนี่ยก็มีให้พี่น้องประชาชนที่ต้องการที่จะนำรูปของแม่เนี่ยไปสักการะบูชาที่บ้านหรือไปติดต่อที่สำนักงานก็ได้
ที่ผมไปได้รับจากท่านเจ้าคุณเมื่อสักครู่
นั่นแหละรูปนั้นเลยรูปนั้นเลยรูปนั้นเป็นรูปที่สวยมาก
ใช่ไหมครับ เป็นผ้า
เขาเรียกว่าพระแคนวาส
ครับ
นะครับคงทนมากเลยแล้วก็รูปนั้นเป็นรูปที่มีชีวิตชีวามากถ้าใครได้เห็นแล้วเนี่ยจะนึกถึงแม่ได้ไวมากเลยเพราะว่าเวลาเราสวดมนต์ก็ดีหรือจะอยู่ในห้องพระก็ดีเรานึกถึงคุณแม่ไว้นะครับจะทำให้เราเนี่ยมีสมาธิแล้วก็เข้าสมาธิได้ง่าย
ครับ วันนี้ต้องกราบขอบคุณพี่ชัยพัฒน์อย่างงามเลยนะครับ
ครับผม ครับผมขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ที่สละเวลาให้เรานะครับ
ขอบคุณมากครับจ้าจ้าจ้า
ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปดีๆจากเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ได้เลยนะครับ